ดอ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  กำลังงามๆจอดจักรยานกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ได้อั่น ไปไส ก็เลยสิมาเก็บดอก เอาดอกผักเอ่อ สิมาเก็บผักกับ ผักหยังล่ะผักเสี้ยนฝรั่งไปฝากหมู่ค่ะเมื่อวานมาเก็บเอาแล้วได้หลายเติบมื้อนี้สะออนมันหลายแหมพี่น้องกำลังงามๆมื้อนี้ก็เลยสิมาเก็บไปฝากหมู่คนไทยนำกันเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อตามมาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งนำกันเลย นี่คือทางที่เราสิไปเก็บผักเสี้ยนเนี่ยอยู่บ่ไกลค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็เลยหลายหลายพี่น้องเป็นข้างๆแม่นผักเสี้ยนฝรั่งหมด เนี่ยป่านี่แหละที่สิพาจริงจังมาเก็บเอาเนี่ย มันจะเป็นโนนขึ้นไปพี่น้อง เป็นโนนขึ้นไปผักเสี้ยนฝรั่งทั้งหมดเลย <coughs> ดอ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  กำลังงามๆจอดจักรยานกัน เนี่ยตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง ที่สิพาพี่น้องมาเก็บเอา ผักเสี้ยนไปฝากหมู่ งามบ่ พู้นน่ะ ขึ้นไปข้างบนแม่นหมดค่ะ กำลังงามๆทั้งนั้น แม่นหมดค่ะไปนั่นน่ะ ขึ้นไปน่ะ
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนได้เด้อจ้ะเด้อ ซอยเป็นกำลังแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปมื้อนี้ก็เก็บผักเสี้ยนแล้วแล้วพี่น้องค่ะก็สิเดินทางกลับบ้านล่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อส่วนคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายโชคดีสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ
ได้มาสองพวงพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้ว